คู่มือการใช้งาน TrayMinder หนึ่ง เข้าไปที่ App Store หรือ Google Play เพื่อกดดาวน์โหลด TrayMinder ก่อนเข้าพบทันตแพทย์จัดฟัน สอง เข้าไปที่หน้าการตั้งค่าเพื่อตั้งค่าข้อมูลต่างๆ ได้แก่ ชื่อเครื่องมือที่ใส่ จำนวนชิ้นงานทั้งหมด จำนวนวันที่ต้องใส่ชิ้นงาน เลขชิ้นงานปัจจุบัน และจำนวนวันที่ใส่ชิ้นงานปัจจุบันค่ะ และเพื่อให้ชิ้นงานมีประสิทธิภาพสูงสุด แนะนำให้คนไข้เปลี่ยนชิ้นงานใหม่ตอนกลางคืนก่อนนอนค่ะ สาม เข้าไปที่หน้า Timer โดยในหน้า Timer ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ตัวเลขที่บอกลำดับ tray ที่คนไข้กำลังใส่อยู่ในปัจจุบัน สอง ตัวเลขที่บ่งบอกระยะเวลาที่คนไข้ใส่ tray ว่าใส่นานแค่ไหนต่อวัน สาม ตัวเลขที่บ่งบอกระยะเวลาที่คนไข้ถอด tray และเมื่อคนไข้ต้องการถอด tray ออกให้กดไปในวงกลม และตั้งระยะเวลาที่จะถอดเครื่องมือค่ะ และเมื่อตั้งเวลาเสร็จแล้วนะคะ ก็กด Confirm ตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อครบกำหนดเวลาแอปพลิเคชันก็จะแจ้งเตือนให้คนไข้ใส่ tray และเมื่อคนไข้ใส่ tray เข้าที่แล้ว ให้กดในวงกลมอีกรอบ วงแหวนก็จะขึ้นสีฟ้าอีกครั้งค่ะ ในส่วนที่ สี่ จะเป็นการบ่งบอกจำนวนระยะเวลาที่คนไข้ใส่ tray โดยเป้าหมายของวันคือการที่ให้วงแหวนสีฟ้าวิ่งไปแตะที่เครื่องหมายขีด สี่ หน้าปฏิทินจะเป็นตัวบ่งบอกว่าคนไข้ใส่ tray ได้ดีแค่ไหน ห้า ในส่วนของ Teeth Selfie คนไข้สามารถถ่ายรูปฟัน Virtual Care ของตัวเอง ส่งให้ทันตแพทย์จัดฟันประเมินการเคลื่อนตัวของฟันได้ การถ่ายภาพ Virtual Care ประกอบไปด้วยภาพทั้งหมด สาม ชุด ได้แก่ หนึ่ง ใส่เครื่องมืออ้าปากสามมุม สอง ถอดเครื่องมืออ้าปากสามมุม และ สาม ถอดเครื่องมือกัดฟันสามมุม วิธีการถ่ายภาพ Virtual Care กดไปที่เครื่องหมายบวกและกดไปที่ Take Photo โดยมุมแรกที่เราจะถ่ายคือมุมหน้าตรงค่ะ เทคนิคในการถ่ายมุมหน้าตรงนะคะ เราก็จะถ่ายให้ฟันของเราอยู่ในเทมเพลตที่ TrayMinder มีไว้ให้แบบนี้เลยค่ะ มุมถัดไปที่เราจะถ่ายนะคะ คือมุมหันซ้ายค่ะ โดยเทคนิคในการถ่ายภาพมุมหันซ้ายนะคะ ก็คือถ่ายให้ฟันของเราตั้งฉากมากที่สุดแบบนี้เลยค่ะ ถัดไปคือมุมหันขวาค่ะ โดยเทคนิคในการถ่ายภาพมุมหันขวานะคะ ก็คือการถ่ายให้ฟันของเราตั้งฉากได้มากที่สุดดังในภาพเลยค่ะ เราจะทำการถ่ายภาพทั้งหมด สาม มุมดังตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ กับภาพทั้งหมด สาม ชุดค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ใส่เครื่องมืออ้าปาก สาม มุม สอง ถอดเครื่องมืออ้าปาก สาม มุม และ สาม ถอดเครื่องมือกัดฟัน สาม มุม เมื่อทำการถ่ายภาพทั้งหมดแล้ว เราจะทำการบันทึกภาพทั้งหมดลงในเครื่องค่ะ และส่งเข้าใน ไลน์ ของ เอส เค เอ็ม Dental Clinic เมื่อส่งภาพเข้าใน ไลน์ คนไข้ก็อย่าลืมที่จะระบุเทรที่ใส่ และระบุชุดของรูปภาพดังตัวอย่างนะคะ เพียงเท่านี้ทันตแพทย์จัดฟันก็สามารถประเมินการเคลื่อนตัวของฟันคนไข้ได้แล้วค่ะ วิธีการส่ง Virtual Care เข้าไปใน ไลน์ สำหรับผู้ใช้ Android เราจะทำการส่งรูปภาพทั้งหมดเป็นวิดีโอ โดยกดไปที่เครื่องหมายวิดีโอค่ะ จากนั้นเราจะกดไปที่แชร์ และส่งเข้าไปใน ไลน์ ของ เอส เค เอ็ม Dental Clinic ค่ะ เมื่อกดส่งเข้าไปใน ไลน์ แล้ว คนไข้ก็อย่าลืมที่จะระบุเทรที่ใส่ด้วยนะคะ เพียงเท่านี้ทันตแพทย์จัดฟันก็สามารถประเมินการเคลื่อนตัวของฟันคนไข้ได้แล้วค่ะ